จับตาความสัมพันธ์ อาร์มโฟ ฮาโลวีนปีนี้มาแพ็คคู่ชาวจิ้นลุ้นขยับสถานะ ชาวจิ้นจับตาไม่ห่างฮาโลวีนปีนี้ อาร์มโฟ เปิดตัวหรือไม่ หลังทั้งคู่ปล่อยโมเมนต์หวานพาเขินอีกรอบต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน ด้วยการแปลงโฉมเป็นคู่สามีภรรยาจากครอบครัวแอดดัมแฟมิลี่หลังนักร้องสาวขวัญใจวัยทีนโฟสกลรัตน์วรอุไรกลับมาครองตัวเป็นโสดอีกครั้ง การจับคู่จิ้นกับหนุ่มๆจากเหล่าแฟนคลับก็เกิดเป็นกระแสร้อนแรงไม่เว้นแต่ละวัน แต่ดูท่าแล้วในบรรดาหนุ่มหล่อคู่จิ้นของสาวโฟที่เข้าตาแฟนคลับมากที่สุดเห็นจะเป็นใครไปไม่ได้ หากไม่ใช่อาร์มวีรยุทธ์จันทร์สุขนักแสดงหนุ่มหน้าตี๋คนนี้ ล่าสุดวันที่ 31 ตุลาคม 2566 สาวโฟหนุ่มอาร์มก็แพ็คคู่พากันเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีน 2023 นี้ไปด้วยกันโดยการร่วมแปลงโฉมเป็นตัวละครคู่สามีภรรยาแห่งโลกมืด โกเมสและมอติเซีย จากการ์ตูนและซีรีส์สุดโด่งดังแอดดัมแฟมิลี่ซึ่งหนุ่มสาวคู่นี้ก็ไม่มีใครยอมน้อยหน้ากันแม้แต่น้อย แบ่งปันภาพเซตนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวกันทั้งคู่ ไม่ว่าจะอินสตาแกรมของสาวโฟคุณโฟ หรือหนุ่มอาร์มอาร์ม_W พร้อมระบุข้อความประกอบด้วยว่า จะรักหรือจะหลอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮาโลวีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดดัมส์แฟมิลี่ งานนี้ความเหนื่อยก็ตกมาที่แฟนคลับอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะทั้งสองปล่อยโมเมนต์ชวนจิ้นหนักจนแฟนคลับต้องชงแล้วชงอีกไม่มีเวลาให้พักเหนื่อยกันเลยทีเดียว ความหวานจากท่าทางใกล้ชิดสนิทสนมนั้นยังไม่เขินเท่ากับเคมีความเหมาะสมกันของทั้งคู่ ที่ไม่ว่าจะมองยังไงก็เข้ากันความสวยหล่อนี้แมทกันอย่างลงตัวจนยากจะอดใจไม่เชียร์จริงๆโมเมนต์ของทั้งคู่นอกจากทำแฟนคลับฟินหนักจนแห่แหนกันเข้ามาแซวแล้วนั้น ทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการก็เขินหนักไม่แพ้กันโผล่คอมเมนต์แซวกันอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีในขณะนี้แฟนๆอย่างเราคงทำได้เพียงจับตาดูสถานะของทั้งคู่ต่อไป หากทั้งคู่ขยับความสัมพันธ์เมื่อใดไทเกอร์จะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนทราบอย่างแน่นอน